สวัสดีครับพบกับ Hidden Ayutthaya ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ใจกลางเมืองสุพรรณบุรีเก่าเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุพรรณครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาตามร่องตามรอยเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านพลูหลวงครับ ในพระราชพงศาวดารกล่าวเอาไว้ว่า สมเด็จพระเพทราชานะครับ เป็นต้นราชวงศ์บ้านพลูหลวงครับ ซึ่งก็ถือว่าถิ่นฐานถิ่นกำเนิดของพระองค์เนี่ยนะครับ อยู่ที่บ้านพลูหลวง แขวงเมืองสุพรรณครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเที่ยวบ้านพลูหลวงแขวงเมืองสุพรรณกันนะครับ เราจะไปสำรวจกันว่าที่นี่มีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับสมเด็จพระเพทราชา เหมือนดั่งที่พระราชพงศาวดารว่าเอาไว้ครับ สมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาที่นักประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์ระบุว่า พระองค์ทรงเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง จุดเริ่มต้นของเรื่องราวความเป็นชาวบ้านพลูหลวงของสมเด็จพระเพทราชานั้น คือข้อความในเอกสารพระราชพงศาวดารฉบับ British Museum ที่ชำระในปลายรัชกาลที่ 1 ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า พระเพทราชา จางวางกรมช้าง เป็นชาวบ้านพลูหลวง แขวงเมืองสุพรรณบุรี มีบุญญาธิการมาก แลกระทำการชำนิชำนาญในการศิลปศาสตร์ ขี่ช้างแกล้วกล้ายิ่งนัก แล้วก็มีฝีมือในสงคราม กระทำความชอบมาเป็นหลายหน เอกสารที่ตอกย้ำภาพของสมเด็จพระเพทราชา ว่าเป็นชาวบ้านพลูหลวงแขวงเมืองสุพรรณบุรีมากขึ้น คือฉบับสมเด็จพระพลรัตน์กับฉบับพระราชหัตถเลขา ที่เล่าเรื่องราวเอาไว้ว่า เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วเหล่าพระญาติวงศ์และข้าหลวงเดิมที่บ้านพลูหลวง ต่างคนต่างก็ชื่นชมยินดียิ่งนัก จึงชวนกันหามัจฉะมังสา แลผลตาลแก่อ่อน สิ่งของต่างๆตามมีประสาชนบทประเทศบ้านนอก นำเข้ามาทูลเกล้าถวาย พระองค์ก็โปรดให้พักแรมอยู่ในพระราชวังหลวง มีการร้องรำทำเพลงไก่ป่าต่างๆนานา ซึ่งปกติแล้ว บรรดาไพร่จะไม่สามารถที่จะเข้าไปในอาณาเขตของวังหลวงได้เป็นอันขาด จะมายกเว้นเอาก็ตอนต้นรัชกาลของสมเด็จพระเพทราชาดังที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารเนี่ยแหละครับ นั่นจึงเป็นภาพที่ติดตัวของสมเด็จพระเพทราชาว่าพื้นเพของพระองค์คือคนชนบทที่มีวาสนาได้รับราชการในวัง จนมีความเติบโตในหน้าที่การงานถึงระดับเป็นผู้ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์และมีอำนาจเป็นถึงผู้สำเร็จราชการแผ่นดินในปลายรัชกาลของสมเด็จพระนารายณ์ จากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับขึ้นไปทางทิศเหนือบนถนนเลียบชุมชนริมแม่น้ำท่าจีน เส้นทางนี้ก็จะพาเราไปถึงชุมชนบ้านพลูหลวงตำบลพิหารแดง ซึ่งเป็นชุมชนใหญ่ริมแม่น้ำท่าจีน นะครับแล้วก็เป็นชุมชนของคนไทยเชื้อสายลาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในสมัยรัชกาลที่ 3 ด้วยครับ คือซอยที่ผมเข้ามาเนี่ยนะครับก็คือซอยบ้านพลูหลวงซอย1นะครับซึ่งพอเข้ามาสุดซอยเนี่ย ก็จะเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับซึ่งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน นะครับแล้วก็บังเอิญผมก็ได้เจอกับชาวบ้านนะครับเจอกับคุณยาย นะครับกำลังนั่งอยู่ก็เลยได้คุยกัน นะครับแล้วก็เลยลองถามถึงว่าที่มาของ ชื่อบ้านพลูหลวงเนี่ยนะครับมีที่มาอย่างไร
คนรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้จัก
ไปอ่านเจอ อยู่ที่วัดป่าประวัติ
สุพรรณนะมันมีลาวหลายกลุ่มมันมีลาวโซ่งลาวพวนลาวไทยดำ
นี่ก็มาตั้ง
นี่ลาวเวียนี่ก็มาไหว้นะเนี่ยมาจาก
อ๋อ
ครั้งเวียงจันทร์แตกพม่าตีแตก
เนี่ยเพิ่งมาวันนี้มาไหว้ไหว้เพิ่งเสร็จ
ตีลาวแตกอ่ะ
อ๋อครับ
ท่านก็ ตอนลูกหลาน
เอาคน
มาปล่อยที่สุพรรณนี่
ครับผมครับ
แล้วท่านก็กลับไปรับลูกเมีย
อ๋อ
ไปเจอทหารตามทางมันเอาไม้ลวกข่วนตาย
อ๋อครับ โอ้ฮะฮะฮะ
แล้วท่านก็ สิ้นบุญได้แล้วท่านก็มาอยู่กับลูกหลานไม่ยอมกลับเหมือนกัน
อ๋อก็เลยมาตั้งศาลเอาไว้ที่นี่ชื่อศาลปู่ตาเหรอฮะ
ก็มีตั้ง ปู่ตาหมื่นลามเขาเป็นทหาร
ความรับรู้ส่วนใหญ่ของคนที่นี่นะครับซึ่งเขาก็รับรู้กันว่าต้นตระกูลของพวกเขาเนี่ยนะครับมาเป็นต้นตระกูลที่อพยพมาจากที่เวียงจันทร์ นะครับแล้วก็มาตั้งถิ่นฐาน ตรงบริเวณตรงจุดที่เป็นบ้านพลูหลวง ในสุพรรณบุรีนะครับในปัจจุบันนี้นะครับแต่เมื่อถามถึงเรื่องราวของราชวงศ์บ้านพลูหลวงอะไรนี้นะครับก็ ชาวบ้านก็จะไม่ค่อยจะทราบเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ ตรงใกล้ๆกับซอยบ้านพลูหลวงนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของวัดเก่าวัดหนึ่งนะครับก็คือเป็นวัดที่ชื่อว่าวัดหน่อพุทธางกูรนะครับฟังชื่อเนี่ยนะครับก็อาจจะคิดว่า มันเป็นชื่อที่ไปพ้องกับ พระมหากษัตริย์สมัยอยุธยานะครับซึ่งก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชหน่อพุทธางกูร นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าศึกษาตามประวัติของวัดเนี่ย จะไม่เกี่ยวข้องกัน นะครับ จริงๆวัดนี้ครับชื่อเดิมก็คือชื่อวัดมะขามหน่อ นะครับ มันมีการบูรณะขึ้นใหม่นะครับในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 โดยกลุ่มชาวลาวที่ อพยพหรือถูกกวาดต้อนมาหลังจากสงครามเจ้าอนุวงศ์นะครับ มีการมาตั้งถิ่นฐานที่นี่ แล้วก็มีการบูรณะวัดใหม่ขึ้นที่นี่นะครับ แล้วก็วัดแห่งนี้นะครับ ตรงจุดที่เป็นอุโบสถหลังเก่าเนี่ยนะครับ ดูแล้วนะครับ คือมันจะมีลักษณะเป็นพระอุโบสถทรงแบบอยุธยาตอนปลายเลยนะครับ เพราะว่าตรงฐานของพระอุโบสถเนี่ยจะแอ่นโค้งเป็นแบบท้องสำเภาซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าวัดนี้เป็นวัดที่เก่ามาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีการบูรณะบนฐานเดิมนะครับ อาจจะรักษาทรงเอาไว้นะครับ แล้วก็มีการบูรณะใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 3 สิ่งสำคัญของวัดนี้นะครับ ของจุดนี้นะครับ ก็คือจิตรกรรมฝาผนังครับ ซึ่งเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีความงดงามมาก แล้วก็มีการเขียนขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ 3 นี่แหละครับ แต่พอดีวันนี้วันที่ผมมาเนี่ยนะครับ ที่นี่ก็มีการปิดแล้วก็ซ่อมแซมโดยกรมศิลปากรครับ เขาก็เลยไม่สามารถเราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปชมจิตรกรรมฝาผนังด้านในได้นะครับ แต่ตรงบริเวณฝาผนังด้านนอกเนี่ยนะครับ ก็จะมีร่องรอยการสเก็ตภาพจิตรกรรมเอาไว้บนผนังนะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็คงจะมีการบูรณะกันในโอกาสถัดไปนี่เองครับ มีวัดหนึ่งที่เป็นจุดศูนย์กลางของบ้านพลูหลวงและตำบลพิหารแดง วัดนั้นก็คือ วัดพิหารแดง นะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุโบสถ หลังใหญ่ของวัดพิหารแดงนะครับ โอ้ตรงด้านหน้าวัดนะครับ ด้านหน้าวัดตรงริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ โอ้มีอิฐเก่าครับ เป็นอิฐวัดเก่า นะครับ ก็ มีร่องรอยของความเป็นโบราณสถานด้วยนะฮะ ก็คือเป็นวัดเก่า น่าจะเป็นซากวัดเก่าที่ หมดสภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็ที่วัดนี้นะครับก็จะได้รับการ บูรณะขึ้นใหม่ครับ ตรงวัดพิหารแดงนี้นะครับ จากบทความบ้านพลูหลวงเมืองสุพรรณของอาจารย์สุจิตวงศ์เทศ ได้ระบุว่า บริเวณบ้านพลูหลวงตรงจุดนี้ในอดีตมีชื่อเดิมว่าบ้านโพหลวง แต่ทางการเมืองสุพรรณบุรีได้เปลี่ยนชื่อบ้านโพหลวงเป็นบ้านพลูหลวงเมื่อราว 40 กว่าปีที่ผ่านมา สอดคล้องกับแผนที่เก่าสมัยรัชกาลที่ 5 ที่ทำขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2439 ซึ่งได้ลงตำแหน่งบ้านโพหลวงไว้ใกล้เคียงกับวัดพระนอนและวัดพิหารแดง จึงเป็นไปได้ครับว่า ชื่อบ้านพลูหลวงในปัจจุบัน อาจคลาดเคลื่อนกับจุดที่กล่าวถึงในพระราชพงศาวดารอยู่มากพอสมควร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในพระราชพงศาวดารเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ระบุตำแหน่งเอาไว้ชัดเจนว่าบ้านพลูหลวงแขวงเมืองสุพรรณเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตามรอย บ้านพลูหลวงอีกแห่งหนึ่งนะครับที่คาดกันว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับชาติกำเนิดของสมเด็จพระเพทราชามากกว่าที่นี่ครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงที่วัดท่าโขลงแล้วครับ ซึ่งอยู่ตรงริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนนะครับผมก็ออกมาจากทางวัดพิหารแดงอะครับผ่านตัวเมืองสุพรรณครับแล้วก็เลียบแม่น้ำท่าจีนมานะครับขับมาก็จนมาถึงที่วัดท่าโขลงแห่งนี้นะครับ ซึ่งชื่อวัดท่าโขลงเนี่ยนะครับถ้าฟังดูแล้วก็จะพอนึกถึงความหมายความสำคัญอยู่ว่าวัดนี้มันจะต้องเกี่ยวกับช้างครับ ตามประวัติของวัดท่าโขลงเนี่ยนะครับเขาบอกว่า วัดนี้นะครับเป็นวัดที่เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับ ในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยนะครับสุนทรภู่ได้เดินทางมาทางเรือนะครับเขาบอกเอาไว้ว่ามาหาแร่แปรธาตุกันที่เมืองสุพรรณ และก็ได้ เขียนโครงนิราศเมืองสุพรรณเอาไว้นะครับซึ่งได้บันทึกโครงเอาไว้ตอนหนึ่งว่า ท่าโขลงโขลงช้างข้ามตามโขลง พลอยถูกผูกกูบโยงแย่ท้าย ลืมเถื่อนเพื่อนร่วมโขลงรักยศหมดแฮ พี่เที่ยวเดียวโดดคล้ายคัชร้างห่างโขลง นั่นก็ทำให้ตรงนี้นะครับ เป็นวัดที่ชื่อวัดท่าโขลงซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับช้างครับ แล้วก็สมัยก่อนนี้นะครับเขาก็ได้สันนิษฐานกันว่าเป็นป่าดงที่มีโขลงช้างเดินมาจากทิศตะวันออก ลงมาสู่แม่น้ำท่าจีนเพื่ออาบกินน้ำนั้นตรงนี้นะครับซึ่งความที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ถูกนำช้าง มากักไว้นี่เองนะครับก็เลยถูกนำไปโยงว่ามีความเกี่ยวข้องกับพระเพทราชานะครับซึ่งในตอนนั้นนะครับได้กำกับกรมพระคชบาลหรือกรมช้างครับซึ่งมีหน้าที่รวบรวมและควบคุมช้าง ให้กับพระราชสำนักครับ
โขงนี่คือช้าง นะโขงนี่คือช้างและที่สำคัญก็คือว่าตอนก่อนที่นี่เป็นป่าดงดิบ
ครับ ครับ
นะฝูงช้างเยอะ เพราะด้านหลังตรงนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนไปมาอย่าง
อ๋อเมื่อกี้ผมไปมาแล้วครับ
นั่นคือแม่น้ำท่าจีน
ครับ
นะแล้วพึ่งช้างพึ่งอะไรเนี่ยก็จะมากินน้ำที่นี่
ครับ
และประวัติศาสตร์ไม่แน่ชัดนะต้องเน้นว่าไม่แน่ชัด
ครับ
เป็นการยกทัพ เสบียงของพระองค์ดำคือพระนเรศวรเนี่ยด้านหลังถึงเป็นคลองลึกเนี่ย
อ๋อ
มาจากอยุธยาไปทำยุทธหัตถีณแถวดอนเจดีย์
อ๋อครับครับ
อันนี้คือหลักฐานไม่แน่ชัด
ครับ
ทำไมถึงที่มีคำว่าท่าโขง
ครับ
ส่วนมากจะเป็นการที่รวบรวมช้างศึก
รวบรวมช้างศึกนะครับ
นะอย่าง นครนายกก็มีใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ท่าโขงมีโขงช้างเหมือนกันนั่นก็ช้างศึกเหมือนกัน
มีโขลงช้างอืมครับผมครับ
นั่นเกี่ยวกับช้างศึกเลย
ครับผม สิ่งที่ทำให้บริเวณวัดท่าโขลง มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเพทราชามากขึ้น คือการที่แม่น้ำท่าจีนฝั่งตรงข้ามเยื้องกันกับวัดท่าโขลงนี้ มีอีกวัดหนึ่ง ที่มีตำนานเกี่ยวกับสมเด็จพระเพทราชาโดยตรง วัดนี้มีชื่อว่าวัดกุฎีทองครับ
แต่วัดนี้นะครับก็ได้รับการบูรณะใหม่แล้วครับ ก็มีทั้งอุโบสถนะครับหนึ่งหลังเป็นหลังใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็มีเจดีย์ประธานครับ ซึ่งเจดีย์ประธานอันนี้ก็สร้างใหม่เหมือนกันครับ แล้วก็ตรงด้านหลังของเจดีย์นี้นะครับ ก็จะเป็นพระวิหาร หลังเล็กนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็ไม่ปรากฏอาคารเก่าหลงเหลืออยู่นะครับ สิ่งที่เก่าที่มีอยู่นี่นะครับ ก็จะเป็นใบเสมาที่ปักเอาไว้อยู่รอบพระอุโบสถครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าที่เนี่ยก็น่าจะเป็นวัดเก่า มาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ แต่ใบเสมานี้จะเป็นของที่วัดนี้หรือเปล่าบางทีมันก็ไม่แน่เหมือนกันครับ เพราะว่าเสมาเนี่ยมันเป็นสิ่งของที่เคลื่อนย้ายกันได้ครับ อาจจะย้ายมาจากที่อื่นก็ได้ หรือก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าก็น่าจะอยู่ที่วัดนี้เนี่ยแหละครับ ครับแล้วที่วัดกุฎีทองแห่งนี้นะครับ ก็มีข้อมูลว่าได้เก็บของสำคัญ ที่เกี่ยวกับสมเด็จพระเพทราชาเอาไว้นะครับ ซึ่งของสำคัญนี้นะครับ ก็อยู่ภายในเรือนหมู่บ้านทรงไทย ตรงจุดนี้ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับ ซึ่งของสำคัญนั้นนะครับ เขาก็ระบุว่าเป็น ยานามาศของสมเด็จพระเพทราชาครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่ายานามาศอันนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรเก่าแก่แค่ไหน และเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเพทราชาอย่างไรครับ นี่เองครับคือยานามาศ ที่เขาระบุว่าเป็นของสมเด็จพระเพทราชาครับ คือเรื่องของยานามาศอันนี้นะครับ จริงๆยานามาศนี่นะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกับ สิ่งของที่เรียกว่าเสลี่ยง หรือคานหามนะครับ ซึ่งชาวบ้านกุฎีทองเนี่ยนะครับ ต่างร่ำลือเชื่อกันว่าเป็นพระราชยานที่พระเพทราชาประทับมาเมื่อครั้งเสด็จมาสมโภชเฉลิมฉลองวัดกุฎีทองครับ และเมื่องานพิธีสมโภชนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ พระองค์ก็ได้ทรงถวายเสลี่ยงชิ้นนี้นะครับให้เป็นสมบัติของวัด ซึ่งเสลี่ยงชิ้นนี้ทางวัดได้เก็บรักษาและบูรณะเอาไว้จนหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ แต่ก็มีข้อมูลจากนักวิชาการทางประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับได้สังเกตว่าลวดลายที่ปรากฏอยู่บนเสลี่ยงชิ้นนี้นะครับน่าจะเป็นศิลปะในยุคของสมัยรัตนโกสินทร์มากกว่าครับ ซึ่งก็พอที่จะสรุปได้ว่าเสลี่ยงหรือยานามาศชิ้นนี้นะครับน่าจะเป็นตำนานมุขปาฐะ ที่ชาวบ้านได้เล่าขานกันมา ซึ่งเป็นตำนานที่สอดคล้องกันกับว่าตรงบริเวณนี้นะครับน่าจะเป็นบริเวณที่เรียกกันว่าบ้านพลูหลวงครับ
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเอกสารของไทย ที่กล่าวถึงชาติกำเนิดของพระเพทราชาว่าเป็นชาวบ้านพลูหลวงแขวงเมืองสุพรรณบุรี คือพระราชพงศาวดาร ที่ชำระเพิ่มขึ้นหลังเหตุการณ์จริงนับร้อยปี ทั้งยังมีนัยยะทางการเมือง ในแง่ของการลดพระเกียรติกษัตริย์ราชวงศ์บ้านพลูหลวงอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญ ข้อความดังกล่าว ไม่สอดคล้องกับหลักฐานร่วมสมัยของชาวต่างประเทศที่เข้ามาในช่วงเวลานั้น ซิมงเดลาลูแบร์ราชทูตพิเศษชาวฝรั่งเศส ที่เข้ามาในช่วงปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ ได้เล่าถึงพระเพทราชาไว้ว่า ออกพระพิพิธราชา ซึ่งเรียกกันให้เพี้ยนไปว่าเพทราชา เป็นผู้บังคับบัญชาเหล่าช้างเหล่าม้าทั้งปวงอยู่ และนับว่าเป็นกรมใหญ่โตกรมหนึ่งแห่งราชอาณาจักร ตระกูลของท่าน ได้รับราชการสืบกันมาช้านานในตำแหน่งอันสูงส่ง และมีความสัมพันธ์กับราชบัลลังก์อยู่เนืองๆ และมีผู้คนได้โจทย์ขานกันอย่างเปิดเผยว่า ตัวท่านเอง หรือออกหลวงโสรศักดิ์ บุตรของท่าน อาจอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ได้อยู่ อีกฉบับหนึ่งเป็นของนายพลเดฟาร์จ ผู้บัญชาการกองทหารฝรั่งเศสประจำเมืองบางกอกในปลายรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งได้เล่าถึงพระเพทราชาไว้ว่า ในบรรดาผู้มีอำนาจคนอื่นๆในราชสำนักนั้น มีอีกบุคคลหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะพิเศษที่สังเกตได้ง่าย และที่ข้าพเจ้าเองได้พบนับแต่เมื่อแรกที่ข้าพเจ้าเดินทางมาถึงว่ามีความน่าเกรงขาม สง่างามต่างจากผู้อื่น ชื่อของท่านคือ ออกพระเพทราชา ตระกูลของท่านผู้นี้ สามารถสืบได้กลับไปไกลมากและมีชื่อเสียง พระเพทราชาเป็นพระเชษฐาร่วมแม่นมกับพระเจ้าแผ่นดิน และมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน บางคนถึงกับบอกว่า ท่านมีเชื้อสายความเป็นเจ้า โดยที่พ่อของท่าน เคยครองแผ่นดินราชบัลลังก์มาแล้วนั่นเลยทีเดียว เอกสารอีกฉบับหนึ่งที่ให้ความชัดเจนถึงชาติกำเนิดของพระเพทราชามากที่สุด คือบันทึกของเอนเยเบิร์ต แกมเฟอร์ นายแพทย์ชาวเยอรมันในคณะทูตฮอลันดา ได้เล่าไว้และแปลเป็นภาษาไทยโดยศาสตราจารย์พิเศษขจรสุขพานิชว่า พระองค์ พระเพทราชา เป็นโอรสของพระพี่นางของสมเด็จพระนารายณ์ ส่วนพระขนิษฐาและพระธิดาของพระเพทราชา เป็นบาทบริจาริกาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งถ้าพูดใหม่ให้เข้าใจง่ายขึ้นก็คือ พี่สาวใหญ่ของสมเด็จพระนารายณ์ มีบุตรชื่อพระเพทราชา และน้องสาวและบุตรสาวของพระเพทราชา เป็นนางห้ามในสมเด็จพระนารายณ์ ถ้าบันทึกของหมอแกมเฟอร์ไม่ผิดพลาด นั่นแสดงว่า สมเด็จพระเพทราชา เป็นหลานของสมเด็จพระนารายณ์ โดยเหตุนี้ แม่ของพระเพทราชาก็ต้องอยู่ในวังหลวง และสามารถถวายนมให้กับเจ้าฟ้านารายณ์ได้ และที่สำคัญ พระเพทราชา ยังเป็นถึงหลานตาของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองอีกด้วย ย้อนกลับไปที่เอกสารไทยที่เก่าแก่กว่าพระราชพงศาวดารที่ชำระใหม่ ซึ่งใส่เรื่องราวของบ้านพลูหลวงเข้าไป จะพบว่า พระราชพงศาวดารฉบับเก่าอย่างฉบับพันจันทนุมาตรหรือฉบับพระจักรพรรดิพงษ์จาด ไม่มีเรื่องราวของบ้านพลูหลวงแขวงเมืองสุพรรณอยู่ในนั้น เอกสารคำให้การชาวกรุงเก่า ที่เล่าเหตุการณ์สมัยสมเด็จพระนารายณ์ กล่าวถึงเมืองสุพรรณบุรีเพียงแค่ สมเด็จพระนารายณ์ ได้พระราชทานให้พรรคพวกของกบฏพระศรีสิงห์ ไปเป็นพวกเกี่ยวหญ้าช้างหญ้าม้าที่เมืองสุพรรณ เมืองสุพรรณบุรีจึงเป็นส่วยหญ้าช้างหญ้าม้ามาตั้งแต่คราวนั้น นั่นแสดงว่า ในความรับรู้ของคนอยุธยาตอนปลาย เมืองสุพรรณบุรี มีความสำคัญเพียงแค่เป็นเมืองส่วยหญ้าช้างหญ้าม้าเท่านั้น ปริศนาอย่างเดียวที่ทำให้เรื่องนี้ไม่กระจ่าง 100% ก็คือ ไม่มีผู้ใดบันทึกไว้ว่า ใครคือบิดาของสมเด็จพระเพทราชา และมีความเกี่ยวข้องกับเมืองสุพรรณบุรีหรือไม่อย่างไร จึงมีความเป็นไปได้ว่า ราชวงศ์บ้านพลูหลวง อาจเป็นจินตภาพของผู้ชำระพงศาวดารในสมัยรัตนโกสินทร์ และสมเด็จพระเพทราชาเอง ก็ไม่ใช่คนบ้านนอกเมืองสุพรรณ แต่เป็นราชนิกูลหรือเชื้อพระวงศ์ของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ดังนั้น ตำนานและชื่อบ้านนามเมืองอย่างบ้านพลูหลวงในเมืองสุพรรณบุรี จึงมีที่มาจากการนำชื่อบ้านพลูหลวงในพระราชพงศาวดารที่ชำระใหม่ บวกกับตำนานมุขปาฐะของคนท้องถิ่น เกี่ยวกับบุคคลที่มีบุคลิกใกล้เคียงกับพระเพทราชา นั่นคือเรื่องความเชี่ยวชาญในการบังคับช้าง จนเกิดเป็นสถานที่ที่ชื่อบ้านพลูหลวง ปรากฏอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี มาจนถึงปัจจุบัน